ดาราหนุ่มเปิดตัวคู่หมั้นต่างวัย ชาวอึ้งตาแตกนึกว่าจองกุก BTS ชาวเน็ตเกาหลีตกตะลึงกับภรรยาชิมฮยองแทคและความคล้ายคลึงกับจองกุก BTS ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มชิมฮยองแทคออกมาประกาศข่าวดีจะเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าสาวชาวญี่ปุ่นที่คบหาดูใจกันมา 4 ปี ทั้งนี้ชิมฮยองแทคยังได้พาว่าที่เจ้าสาวที่อายุน้อยกว่า 18 ปีมาเปิดตัวออกสื่อครั้งแรกผ่านรายการวาไรตี้ ทันทีที่ออกอากาศผู้ชมและชาวเน็ตต่างตกตะลึงเมื่อเห็นคู่หมั้นของชิมฮยองแทค เพราะเธอมีความคล้ายคลึงกับจองกุก BTS เป็นอย่างมาก ในโลกออนไลน์ต่างมีการพูดถึงมากมาย อาทิเช่น เธอดูเหมือนจองกุกมากตอนที่เขาเดบิวต์ครั้งแรก ฉันคิดว่าจองกุกคงประหลาดใจเหมือนกัน พระเจ้า เธอดูเหมือนจองกุกที่ใส่วิกผมยาว บ้ามาก เธอดูเหมือนจองกุกมาก มานี่ เธอดูเหมือนจองกุกผมยาว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ